คิดแต่อย่างเดียวว่า
คือตามแผนเดิมเนี่ย
เขาจะมีคะแนนนิยมกลับมาได้อย่างไร
จะมีการเคลื่อน
นี่คือสิ่งที่
นะครับแต่ว่าก็
ล้มเหลวจากการบริหารจัดการของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
คงจะดูหน้างาน นะครับแต่ว่ายังยืนยันว่าการเคลื่อน
เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ไปในเส้นทางนครสวรรค์
เราจึงส่งสัญญาณ
นะครับไปยังทำเนียบรัฐบาลก็ยังยังยังดำรงอยู่
ไปหาพลเอกประยุทธ์ว่า หมดเวลาของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วใช่ไหมครับพี่น้อง
นะครับยกเว้นจะมีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น นะครับณเบื้องต้นก็ยังยืนยันว่าจะไปทำเนียบรัฐบาลกันอยู่
พวกเรา ช่วยโทรศัพท์ กลับไปเรียกเพื่อน
ตัวสถานการณ์ที่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงหรือว่าตัดสินใจไม่ไปหรือว่า
เรียกพรรคพวก ให้ออกมาร่วมกัน
เอ่อก็
เคลื่อนขบวน
วันนี้ทัพหน้า
คงนะครับ ในจังหวะที่พี่น้องประชาชนมากันพร้อม
ได้ประกาศ ว่าเราสามารถที่จะ
เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันทำงาน
ยึดเอาถนน
นะครับก็คงจะได้ตัดสินใจกันอีกทีหนึ่ง
ราชดำเนินแห่งนี้ เพื่อที่จะ
แต่อุปกรณ์ทุกอย่างเตรียมพร้อมสำหรับการเดินอยู่แล้ว
รวมพล พี่น้องประชาชนทั้งหลาย
นะครับหมายความว่ารถเครื่องเสียงสามคัน
ไปขับไล่ทรราชพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นะครับก็จัดอย่างครบถ้วน
หลายคนบอกว่าทำไมผมใช้คำว่าทรราช
ที่สามารถเคลื่อนได้ตลอดระยะเวลา
พี่น้องครับ คำว่าทรราชหมายถึง
นะครับเพราะฉะนั้น คงอีกสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับดูบรรยากาศกันนิดหนึ่งและจะได้ตัดสินใจขยับ
การปกครองโดยบุคคลเดียว และได้ใช้อำนาจการปกครอง
เพราะรอพี่น้อง
เราจะเริ่ม
เพื่อประโยชน์ตนและพวกพ้อง
เรากำลังเดินทางกันมาเป็นส่วนใหญ่
ไม่ได้คำนึงถึงพี่น้องประชาชน
เราจะใช้เวลาคือจะเริ่มตัดสินใจหรือว่าเห็นความชัดเจนเมื่อไหร่คะ
เพราะฉะนั้นวันนี้
รอประชาชนพร้อมไหม
เราจึงต้องออกมาร่วมกัน
นะครับเพราะเนื่องจากว่าขณะนี้เพิ่ง
ขับไล่ รัฐบาลนี้
สี่โมงเสร็จ
สำหรับพี่น้องที่มาถึงแล้ว
นะครับนัดกันสี่โมงประชาชนรอจะเลิกงานอะไรกัน
ก็ขอให้โทรศัพท์
นะครับรอกันนั่งเต็มพื้นที่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่ากัน
ไปที่บ้าน เรียกเพื่อนมาครับ
ผลเรื่องตกลงมาจะเป็น
มากันเยอะๆ
ก็
ปัจจัย
เรามีผู้
ธรรมดา
ไหนคะ
ประสานจำนวนมาก
นะครับพี่น้องประชาชนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
สำหรับผม ก็ขออนุญาต
กับผลเนี่ยเป็นเรื่องปกติกัน
ให้พี่น้องช่วยส่งเสียงอีกรอบหนึ่ง
ทางนหนึ่งบอกว่าไม่ได้อนุญาตให้ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำกิจกรรมหรือว่าปิดถนน
ประยุทธ์ ประยุทธ์ ประยุทธ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเป็นเป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขอบคุณครับ
นะครับอย่างไรเขาก็ต้องทำหน้าที่อย่างนี้
ครับปรบมือให้กำลังใจธนชาติชัยทองคำครับพี่น้องครับ
นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีสิทธิ์ที่จะให้หรือไม่ให้อยู่แล้ว
ประยุทธ์ ประยุทธ์
ก็คงจะได้ปรึกษาหารือกันนะครับเพราะฉะนั้นในสถานการณ์
ประยุทธ์ เสียงจะถึงทำเนียบไหมเนี่ย
การเริ่มต้นในวันนี้เนี่ย นะครับเราก็จะได้เตรียมความพร้อมเนื่องจากว่า
เอาละครับ จริงๆแล้วเลิกงามยามดี
ต้องการวัดหัวใจประชาชนกันว่ามีความพร้อม
ถ้าฝนมา
กันขนาดไหน
ประยุทธ์ก็ต้องไปใช่ไหมพี่น้อง
นะครับยังไม่ได้ใช้วิธีระดมคนกันเลยนะฮะ
แสดงว่าผลมาไล่ประยุทธ์เนี่ยแสดงว่าแผนพิฆาต
แต่ว่าเป็นการ พร้อมเพราะต้องการจะพิสูจน์พี่น้องประชาชนกัน
ฟ้าทลายโจร
นะครับพร้อมกันตอนไหนก็ขยับกันตอนนั้น
แน่ๆเลยนะพี่น้องนะ
เอากันอย่างนี้ก่อน
เอาละครับพี่น้องครับ
นะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวว่ากัน
พี่น้องที่อยู่ในรอบนอกขอความกรุณา
โอเคนะ
คือ
เข้าในพื้นที่ชุมนุมเลยนะครับ
เราจะปิดจากตรงนี้ยาวไป
ตอนนี้แกนนำ
ประชาธิปไตยนะคะ
ก็ดูประชาชนเป็นหลักนะครับ
คนสำคัญของเราเข้ามาแล้ว
เราก็คือยึด
คือ
อยากให้พี่น้องส่งเสียง
ยึดยึดเส้นนี้ไปก่อน
คือคือเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง
ต้อนรับแต่ยังไม่ขึ้นมา แต่แจ้งให้พี่น้องทราบว่าแกนนำคนสำคัญ
นะครับก็มีชุดประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้ว
ผู้ร่วมก่อตั้ง
คือถ้าประชาชนมาก็เอาตามข้อเท็จจริง
คณะกลุ่มไทยไม่ทน
นะครับไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปปิดถนนถ้าประชาชนไม่มี
สามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ตอนนี้จตุพรพรหมพันธ์มาถึงแล้วครับพี่
พี่ขึ้นเวทีกี่โมงคะ
ฮะ
น้องครับ
พี่ขึ้นเวทีกี่โมง
เสีย
เดี๋ยวอีกสักพักสักพัก
ง ตอนนี้วีระสมความคิดมาถึงแล้วครับพี่
เดี๋ยวรอพี่น้องประชาชนกันนิดกำลังไหลกันมา
สักหกโมง
น้องครับเสีย
ครับกำลังไหลกันมากันแล้วเพราะว่าเพิ่งเริ่มต้น
ง ตอนนี้ไทยกรพลสุวรรณมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ
นะครับ เพิ่งมาครึ่งชั่วโมง
เสียง ตอนนี้ธนาวุฒิวิจัยดิษฐ์ โฆษกอดีตโฆษกเสื้อแดงก็มาถึงเหมือนกันครับพี่น้องครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตัดสินใจ นะครับไม่มีปัญหาตำรวจเขาก็ต้องปฏิเสธทุกอย่างอยู่แล้ว
และแกนนำคนสำคัญจะค่อยๆทยอย ขึ้นมาพูดจาปราศัยกับพี่น้อง
คือต้องเข้าใจว่าตำรวจไม่มีสิทธิ์ที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาต
พี่น้องที่อยู่ในบริเวณถนนราชดำเนินตรงนู้น
เขาก็ต้องแสดงบทบาทอย่างนี้ตั้งแต่วินาทีแรกอยู่แล้ว
คือจะมีการประกาศชัดเจนบนเวทีใช่ไหมคะ
ผมคิดว่า
ถูกต้องถูกต้องเดี๋ยวจะอธิบายความเพราะเพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ยนะครับผมก็เข้าใจ
มากันอยู่ตรงนี้แล้วครับ มาอยู่ตรงนี้กันดีกว่าครับเราจะได้เห็นหน้าค่าตากัน
แต่ว่าความที่ว่าเราเคลื่อนไหวกันมาตลอดชีวิตเนี่ย
ส่งเสียงกัน
ก็จะพูดคุยเป็นส่วนใหญ่
ว่าประชาชนคนไทย
และอย่างไรตำรวจก็ต้องดำเนินคดี
ไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกต่อไปแล้วใช่ไหมพี่
นะครับเป็นเรื่องปกติ
ประมาณ
น้อง
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเรามีความเข้าใจในเรื่องนี้อยู่แล้ว
ซ้อมเสียงกันหน่อยสิให้ผมส่งเสียงอยู่คนเดียวมันเอาเปรียบกันนะพี่น้อง
ประมาณหกโมงเย็นจะรู้ไหมคะว่าจะเคลื่อนหรือไม่เคลื่อน
ก็ถ้าหกโมงเสร็จเสร็จ
นะ
โอเค
เอาเสียงประยุทธ์ออก
นะครับเพราะว่า คนกำลังเดินทางกัน
ค่ะ
ไป
มานะครับ
ได้ได้โอเคขอบคุณค่ะ
ประยุทธ์
ครับครับรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บ
ประยุทธ์ ฝั่งโน้น
ได้